ช่วงนี้ผมนั่งอยู่บนระเบียงบ้านฝนตกลงมาพรำๆก็ทำให้ผมนึกถึงช่วงเวลาวัยเด็กที่ได้เล่นเกมเก่าๆเลยเป็นที่มาของช่วงรายการใหม่ที่มีชื่อว่าเกมเก่าเราไม่ลืม จริงๆก็ลืมไปแล้วนะแต่เพิ่งมาจำได้ เกมนี้เราจะสวมบทบาทเป็นอินเดียนาโจนที่หลงอยู่ในพีระมิดเราต้องหากุญแจแล้วก็ออกจากที่นี่ให้ได้ ก่อนอื่นเลยเราเก็บตังค์ให้หมดก่อนนี่คือหนทางสู่ความรวยของเรามีตัวจิจิทำปากจุจุไปไอ้ข้างหน้าเราประตูมันปิดอยู่ใช่ไหม เจอแมลงกุชชี่ปึ๊บต้องระวังหนามดีๆนะทุกคนมีน้ำเขียวโอนจำได้แล้วน้ำเขียวมันเพิ่มเลือดนั่นไงกุญแจสีขาวของเรามันมีตัวพ่นน้ำลาย2ตัวเลยดิ
ทำปากจู๊จู๊
จังหวะดีๆทุกคนปึ๊บโอเค ไป แต่ก็สงสัยนะคือ ทำไมมันอุ๊ยโดนเลยทำไมมันก้มตัวไม่ได้ทุกคนถ้ามันก้มนี่ผมก็ไม่โดนไอ้ตัวพ่นน้ำลายแล้วนะออกจากห้องนี้ดีกว่าไอ้แมลงมันก็ร้องเหมือนเสียงนกฮูกเลยนะสีแดงนี่พื้นลาวานะเหยียบไม่ได้เหยียบแล้วเลือดลดเลยตอนนี้เลือดเรามีอยู่97โดนมันพ่นน้ำลายใส่ไปเมื่อกี้ เปิดประตูห้องแรกครับผมอุ๊ยมีม่านกั้นด้วยมันจะแทงเราทุกคนมีตัวหัวกะโหลกรอมันผ่านก่อนอึ๊บ น้ำเขียวอันนี้น่าจะเป็นไซส์ขนาด 1.5 ลิตรใหญ่บิ๊กเบิ้มฮะเราค่อยเก็บไว้กินตอนนี้แบบใกล้ตุย อุ๊ย โดนเฉยเลยนี่มัมมี่มัมมี่เหมือนหมู มัมมี่อะไรเหมือนหมูเนี่ยโอเคเก็บเงินหน่อยน่าจะได้หลายตังค์50 บาทมีเจ้าแมงมุมเหรออุ๊บโอ้โห โดนทีเหลือ82กุญแจสีม่วงก่อนห้องไหนวะเนี่ยเก็บไปก่อน เราต้องไขทีละห้องนะ โอ้โห โดนนิดเดียวเองนะ ตอนนี้เงินเราไม่เก็บแล้วนะเอาชีวิตรอดจากที่นี่ได้เป็นดีเยี่ยมวิ่งออกมาห้องนี้หรอ นี่เป็นห้องแดงใช่ไหม กินยาก่อน เดี๋ยวจะตุยและอะไรวะ วิเฉียด โอเคเต็มร้อยครับตอนนี้เลือดเรานี่ไงห้องม่วงโอเค ไม่ได้ไม่ได้รอมันพ่นพิษไปก่อนรีบไปกุญแจ เปิดประตูสีม่วง สีเขียวหรอ โอเคยังไม่มีนะกุญแจสีเขียวอุ้ยต้องดูจังหวะดีๆโอเค ยังไงดีนี้ปึ๊บโอ้โห ไม่เป็นไรโดนไปนิดเดียว โดนอีกแล้วว่า ได้แล้วปึ๊บโอ้โหแต่ตัวไม่ได้เลยห่วงเนื้อห่วงตัวจริงๆ มีแมงมุมกับแมงกุจี้ไปไงวะเนี่ยโอเคมียาอยู่ไม่ใช่ยาน้ำเขียว ปึ๊บโอ้โห ต้องเร็วจริงๆโอ้มาเก็บดิคุมมาเนี่ยถามจริงโอ้ไม่โอ้ยติดอะไรเนี้ย โอเค กินยาก่อนอันนี้กุญแจเขียวใช่ไหมเดี๋ยวอนาคตต้องมาหากุญแจสีเขียวมาเปิดประตูห้องนี้นะได้กุญแจห้องแดงมาแล้วห้องใหญ่ด้วยไง มีหนามที่พื้นอึ๊บ เกือบเมื่อกี้โอเคฮะไปโอ้ยห้องแดงห้องใหญ่ห้องใหญ่ห้องนี้เปิดประตู มัมมี่ตัวนี้ฮะ โอ้โหสูดดมแก๊สพิษด้วย เฮ้ยอะไรอ่ะผีแม่ไม้เหรอ อุ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน โอ้ย โอเคโอ้ได้มา2 ขวดแล้วทุกคนน้ำเขียวไซส์ 1.5 ลิตร ขวานโอเคมันมีห้องที่ต้องใช้ขวานใช่ไหมเมื่อกี้ ใช่แหละใช่แหละ เราจะเอาไปขวานไปจามห้องนั้นว่าแต่เราเอาขวานไปจามผีได้ไหมฟันแมงมุมได้ไหมไม่ได้แฮะ สูตรมัมมี่สูตรแก๊สพิษต้องระวังดีๆนะทุกย่างก้าวนี่คือทำคุณตุยได้ห้องไหนอะ ไม่ใช่อ่ะอันนี้ปะอันนี้ กุญแจฟ้าเหรอโอเคโอเคเอาไปเอากุญแจฟ้ากุญแจฟ้าในห้องไหนนะ ยิบรอมันถุยน้ำลาย อุ้ยแล้วเราก็ไปมันยังไม่กินยาละกันเก็บไว้ก่อน อุ้ยโอ้โห เราก็เดินแนบชิดสนิทกายกันขนาดนั้นเชียวอ๋อจำได้แล้วห้องฟ้า โอเคห้องฟ้าห้องนี้เปิดประตู อุ้ยเจอผีไปไหมละมันต้องล่อไงวะเนี่ย อันนี้นี่ ไปไงดีจังหวะนี้แหละ วิ่งโดนทิ่มหัวใจเย็นใจเย็นกุญแจเขียวโอเคได้ห้องเขียวมาแล้ว มันอยู่จากต่อจากห้องม่วงใช่ไหม น่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิดปึ๊บ เกือบโดนนี่ไงใช่ใช่ใช่ รอครับไป กุญแจม่วงของเราม่วงไหนกะ มีหลายม่วงเหลือเกินอันนี้ยากอะ เข้าตรงกลางเดินเลี้ยวซ้ายเฉยเลย ปึ๊บ โอ้โห กุญแจม่วงเหรอห้องไหนวะ น่าจะอยู่หลังๆนะคิดว่า น่าจะอยู่ข้างในนะ จากห้องผีแม่ไม้ปะ ลองเดินดูก่อน น่าจะใช่น่าจะอยู่ห้องสีฟ้า ใช่ใช่ใช่ เปิดประตูก่อน เร็ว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 โอ้โหเกือบไปแล้วเมื่อกี้อันนี้มันรอไม่หยุดเลยทุกคน กุญแจสีทองต้องเร็วต้องเร็ว คนต้องเร็วต้องเร็ว กุญแจสีทองเหรอ กุญแจสีทองห้องนี้หรือเปล่าใช่โอเคโอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โห โดนที3 นัดกับดักเยอะมากอะหาจังหวะก่อนทุกคน โอเค ต้องแลกด้วยเลือดทุกคน เลือดไม่เคยเต็มร้อยเลยตอนนี้คือรำคาญเสียงมันมาก ไม่มียามียาคิดว่าเราจะชนะเกมนี้โดยที่ไม่กินยาเลยได้ไหม <laughs> ไม่รู้นะไม่รู้ต้องลอง มีปลาด้วยต้องเดินไปไหนอะเนี่ยตรงนี้อุ๊ยตรงนั้นเหมือนมีถ้ำต้องระวังเดี๋ยวโดนปลาสวายสวบเรา ได้แผ่นไม้เหรอ ถ้าแผ่นไม้นี่จำไม่ผิดเหมือนต้องไปต่อทางเดินปะน่าจะใช่นะแต่ไม่รู้ทางเดินอยู่ตรงไหน ต้องเดินเรื่อยๆฮะ อุ๊ยโหเฉียวหน้าทางที่สองเก็บมงกุฎไป ทางนี้หรือเปล่า เดี๋ยวมันมีหลายทางมากทุกคนอุ๊ยนี่ไงทางสะพานเชื่อมแสดงว่า หลงทางแล้วเนี่ย น่าจะทางนี้นะ นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว โอเค โอ้ได้กุญแจ เอาไปไขห้องแรกสุด กลับ ไหนเรากลับทางไหนทางนี้ทางนี้โอเค โอ้ ปึ๊บ จับไม่ทันหรอก ตรงนี้กับดักเยอะทุกคนทั้งพื้นหนามทั้งพื้นลาวาทั้งตัวพ่นน้ำลายปึ๊บโอเคไปตรงนั้นยังไงดีเดี๋ยวรอมันมาปึ๊บเราก็มาแอบ โอเคโดนไปแค่10ไม่เป็นไร เราจะทำให้ซอมบี้มัน เงียบได้ไหมเนี่ย ปวดหูมากตอนนี้ทุกคนปวดหูกับเสียงมัมมี่หมู โอ้ ดูดแก๊สพิษสดชื่น มาที่ห้องโถงใหญ่ของเราทุกคน บ้านกับบ้านเรา ได้ตังค์มา600กว่าบาทเคมียาที่เราเก็บไว้ช่วงต้นเกมทุกคน อุ๊ย ทิ่มหัวอีกแล้ว กินยาก่อนโอ้โหเกือบเต็มร้อยทุกคน เล่นได้ไงไม่กินยาสักขวดเนาะ ปึ๊บ ยูฮู ถึงเวลากลับบ้านแล้วทุกคน